เริ่มไหม
เริ่มข่าวแรกกันก่อนดีกว่าฮะข่าวแรกเป็นของคุณบอยพีซเมเกอร์กับคุณเจี๊ยบพิจิตตานะฮะสำหรับทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 แบบเต็มๆเลยนะฮะเพราะว่านอกจากงานในวงการบันเทิงที่ต้องยกเลิกแล้วไม่ว่าจะงานแสดงละครหรือคุณบอยก็คือคอนเสิร์ตก็ไม่ได้แสดงเลยใช่ไหมฮะรวมถึงธุรกิจร้านชาบูนี่แหละที่ต้องปิดมาแล้วกว่า2เดือน
ใช่
ใช่ฮะร้านชาบูปิดมาแล้วเกือบ2เดือนนะฮะหลังจากการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยแหละแต่ล่าสุดทำให้เจ้าตัวเขาแบบชื่นใจขึ้น
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหม
พอหลังจากที่รัฐบาลมีนโยบายผ่อนปรนให้บางธุรกิจกลับมาเปิดบริการได้รวมถึงธุรกิจร้านอาหารก็สามารถกลับมาเปิดได้ตามปกติแต่ต้องมีมาตรการคือนั่งทานแบบเว้นระยะอย่างน้อย1เมตรเพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อนะจ๊ะโดยคุณพี่บอยกับพี่เจี๊ยบเนี่ยก็มีการเริ่มกลับมาเปิดร้านชาบูอีกครั้งเมื่อวันที่3พฤษภาที่3พฤษภาที่ผ่านมานะจ๊ะพร้อมกับสนองนโยบายของรัฐด้วยการจัดโต๊ะแบบเว้นระยะห่างและนั่งทานได้โต๊ะละ1คน เมื่อวานพี่บอยกับพี่เจี๊ยบเนี่ยก็มีการเชิญสื่อบันเทิงเข้าไปสำรวจที่ร้านนะจ๊ะก็จะเห็นได้ทั้งมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเอ่ยตั้งแต่หน้าร้านที่ขึ้นป้ายประกาศเลยนะว่าใครไม่สวมหน้ากากอนามัยจะไม่สามารถเข้าใช้บริการได้ พอหลังจากเข้ามาในร้านปุ๊บพนักงานในร้านก็จะทำการวัดไข้พร้อมกับ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่ร้านนั้นจัดเตรียมไว้ให้ บรรยากาศของร้านเนี่ยก็มีการตั้งโต๊ะแบบเว้นระยะห่างโต๊ะละ1เมตรและ1โต๊ะทานได้เพียง1คนเท่านั้น
เป็นประสบการณ์ใหม่มากๆเลยนะที่เราจะไปทานชาบูนั่งโต๊ะละคนน่ะนั่งกินคนเดียวอ่ะ
มันเป็น new normal ใหม่เลย
เป็น new normal การใช้ชีวิตที่เราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตแบบใหม่เราอยากไปลองเปิดประสบการณ์แบบนี้บ้างนะ
ใช่ ใช่ เธอทำไม่ได้หรอกเธอกินคนเดียวไม่ได้นะเธอจะเหงามาก
คือนั่งมองใครอ่ะกินแล้วนั่งมองใครอ่ะ คือห้ามมองใครเลยนะ
แม่เธอก็เอาเพื่อนไปแล้วก็นั่งโต๊ะข้างๆกันแล้วก็ตะโกนคุยกัน
อยากรู้ว่าเขาว่ามีโต๊ะกี่โต๊ะร้านพี่บอยเนี่ย
อืม
คือแบบพื้นที่ดูเขากว้างมากเลยนะฮะ
เออ
ต้องบอกว่าบอยเจี๊ยบเนี่ยเขาบอกเขาดีใจนะฮะที่กลับมาเปิดร้านอีกครั้งนะฮะแม้จะยังไม่ได้เปิดแบบ 100% เพราะด้วยข้อความที่แบบว่าจำกัดโต๊ะละ1คนเนี่ยแหละฮะทั้งคู่ก็บอกว่าหลังจากกลับมาเปิดร้านอ่ะก็มีลูกค้าโทรมาจองกันเยอะนะฮะพอมาถึงทุกคนก็จะรู้หน้าที่เลยว่าต้องนั่งแยกกัน
จ้า
ก็นั่งกันคนละโต๊ะเลยฮะเรียกว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะแต่ก็จะมีคนโทรมาถามกันเยอะเหมือนกันนะฮะว่าถ้าพาเด็กเล็กมาหรือคนแก่มาด้วยจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเคสแบบนี้ทั้งคู่ก็เลยแบบไม่รู้จะรับมือยังไงก็เลยปฏิเสธไปก่อนที่จะแบบ
อืม ปฏิเสธไปก่อนอืม
ให้บริการทั้งเด็กและคนแก่เพราะว่าอย่างเด็กมากๆอ่ะผู้ปกครองก็ต้องนั่งประกบแล้วก็ต้อง
ใช่
ทำให้ทานใช่ไหมฮะไม่สามารถทานคนเดียวได้นะฮะ
ใช่
ส่วนเรื่องรายได้ฮะทั้งคู่ยอมรับเลยว่าคงไม่ได้เท่าเดิมนะฮะแต่ก็ดีกว่าว่าแบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ใช่
ดีกว่าเราปิดร้านไปแล้วเราไม่ได้อะไรเลยดีกว่า
อืม
ตอนนี้ก็เลยเปิดร้านแล้วโต๊ะละ1คนก็ยังว่ามีรายได้เข้ามาในร้านใช่ไหมฮะเขาบอกว่าส่วนเรื่องของการดูแลพนักงานเนี่ยทั้งคู่บอกว่า ที่ผ่านมาไม่มีการลดเงินเดือนเลยนะ ก็พยายามประคับประคองช่วยเหลือกันไปอยู่กันแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้ก็กลับมาเปิดร้านพนักงานทุกคนก็ได้กลับมาทำงานตามปกติก็แบ่งกะเป็น2กะนะฮะก็ร้านก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มฮะ
นอกจากที่จะกลับมาเปิดร้านแล้วเนี่ยเรื่องของการทำอาหารแจกแต่ก่อนนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่บอยกับพี่เจี๊ยบเขาทำอาหารแจกช่วยคนเนาะแกทั้งคู่เนี่ยก็บอกว่าเรื่องของการทำอาหารแจกผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยก็ยังคงทำแจกตามปกติยังไม่มีกำหนดว่าจะทำไปถึงเมื่อไรเพราะตอนนี้ยังมีคนที่ลำบากอยู่มากทุกวันนี้ก็ยังมีคนเดือดร้อนมารอรับอาหารที่ร้านเนี่ยวันละประมาณ 70-100 คนและได้ทำอาหารส่งให้กับศูนย์การแพทย์กาญจนาเป็นประจำทุกวันด้วยนี่พี่บอยกับพี่เจี๊ยบยังบอกนะว่าแม้ที่ผ่านมาจะสูญเสียรายได้ไปเยอะแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือกำไรในเรื่องของความสุขเพราะทำแล้วตัวเองมีความสุข ไปฟังเสียงทั้งคู่กันจ้ะ
กดมากลางเลยค่ะทำทุกอย่างเลย <laughs> เพราะว่า ระยะห่าง1 เมตรอะค่ะพอเข้ามาเนี่ยจุดตรวจต้องมีจุดตรวจ ช้อนส้อมจานคนละชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่ายากไหมมันก็ยากอะค่ะเพราะว่าลูกค้าเอาจริงๆลูกค้าโทรมาเยอะมากว่าถ้ามีลูกเอามาด้วยได้ไหมจะจัดการยังไง ถ้ามีคุณแม่เป็นคนอายุเยอะจะทำยังไงเพราะปกติจริงๆร้านเราเป็น Family ซะส่วนใหญ่อะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าบางทีต้องปฏิเสธลูกค้าไปว่าเราไม่สามารถจัดการตรงนั้นได้
พอเปิดร้านวันแรกลูกค้าที่มากลุ่มแรก มา5ท่านครับมา5ท่านมารถคันเดียวกัน5ท่านแล้วก็เดินมานั่งแยกกัน5โต๊ะเองโดยอัตโนมัติอะไรแบบนี้ครับ
คือเขาก็รู้
เขาก็ผมว่ามันเป็นคือความรับผิดชอบต่อสังคมที่พวกเรามีครับแล้วทุกคนก็ตั้งใจปฏิบัติตามกฎระเบียบ
หายไปจากปกติเยอะเหมือนกันเพราะด้วยแบบการใช้พื้นที่น้อยลง
ใช่
ครับผม
แน่นอนค่ะแต่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยตั้งแต่ที่ผ่านมาเดือนกว่าเงียบ <laughs> แทบจะนอนเดี๋ยว
ใช่ครับดียังไงก็ดีกว่าที่เหลือแค่
ใช่ค่ะ
Delivery อย่างเดียวอยู่แล้วเพราะว่าชาบูเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะยุ่งยากในการแบบทานที่บ้านหรือจัดเตรียมอะไรแบบนี้ครับเหมือนพยายามประคองกันซึ่งกันและกันให้ได้นานที่สุดนะครับเราก็บอกกับน้องๆว่าตอนนี้พวกเราถ้าเรายังไหวกันอยู่เราก็จะดูแลพวกเขาน้องๆที่เป็นคนบริการก็ดีหรือว่าอยู่ในครัวก็ดีหรือทุกตำแหน่งครับเราก็พยายามดูแลเขาโดยที่ไม่ลดเงินเดือนเขาเลยได้ทำงานเต็มปกติทั้งกะเลยครับแล้วก็ ของร้านเราจะมี2ชิฟครับ2กะก็คือทุกคนก็ยังได้ทำปกติ
ถ้าพูดเป็นเรื่องเงินเนี่ยจะว่ามันทุกคนมันเยอะอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าอย่างที่รู้คือเราก็มีทำอาหารแจกทำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้มาในส่วนของกำลังใจที่เวลาเราให้แล้วเรารู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะขาดทุนในส่วนของเงินนะคะแต่ว่าที่ได้มาเรารู้สึกว่าเราได้ในเรื่องของเรื่องดีๆที่ได้กำลังใจกลับมา
ใช่ใช่ครับ ถึงแม้มันจะขาดทุนไอ้ตรงที่เป็นรายได้ไปแต่ผมว่ามันได้กำไรในเรื่องของถ้าพูด แบบจริงๆมันก็คือกำไรในเรื่องของความสุขอะครับทำแจกอยู่ครับแต่ผมเชื่อว่าถึงแม้เราจะกล้าใช้ชีวิตกันมากขึ้นแต่ก็ยังมีคนลำบากอยู่
นั่นแหละฮะแต่ต้องบอกว่ามีคนแสดงความคิดความเห็นเรื่องนี้เข้ามาเยอะ
อืม
นะฮะอย่างคุณอารยาบอกว่าโต๊ะอย่างในภาพน่าจะนั่งได้สองค่ะคือตรงข้ามเฉียงเฉียงกันอย่างนี้เขาแนะนำมานะเขาบอกว่าด้วยความปรารถนาดี
อืม อืม
ซึ่งหลายคนก็มีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันไปด้วยความที่บอกว่ามันเป็นการใช้ชีวิตแนวใหม่ด้วยทางรัฐบาลเขาขอความร่วมมือมาแบบนี้นะฮะอย่างคุณเนี่ยคุณสุนิสาบอกว่าไงนะ
ใช่ ยังไง
มารถคันเดียวกันกินกันคนละโต๊ะ โรคติดเวลาทานเหรอคะ เข้าใจไหม
<laughs> เออเข้าใจ
เออฮะอันนี้ก็เป็นความคิดของเขานะฮะเขาบอกว่าเนี่ยคุณอะไรนะคุณป้องต่อมาฮะบอกว่าขับรถมาด้วยกันแต่แยกโต๊ะกินอะไรอย่างนี้
อืม
เนี่ยฮะไปแสดงความคิดความเห็นแต่ต้องบอกว่า ยังไงอะ
นั่นน่ะสิพูดยากนะ
<laughs> นั่งคนละโต๊ะแต่มียื่นอาหารให้การ take care การแยกนั่งเพื่อมาด้วยกันกลับด้วยกันเผลอๆมีจุ๊บกันอีกอะไรอย่างนี้ <laughs> นะฮะ นั่นสิ นั่นสิทำไมอ่ะ
อันนั้นเจ้าของร้านไหมล่ะ
เอออ๋อ
พี่บอย
อ๋อเหรอ
มีอะไรอีกอะไหนดูไล่ดูก่อน
ความคิดความเห็นมันก็แตกต่างกันแต่ทางรัฐบาลเขา มีวิธีให้แบบนี้
เขา ใช่
เขานำเสนอวิธีการอย่างนี้
คือเราก็ต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่รัฐบาลเขากำหนดมาอะไรเงี้ยถ้าร้านไม่ปฏิบัติตามเขาก็จะสั่งปิดสั่งปิดก็ขายไม่ได้อีก
อืม อืม
เราเป็นผู้บริโภคมีหน้าที่ปฏิบัติตามก็ทำตามไปเถอะ
นั่นสิเราต้องไปคือทางเขาก็รับนโยบายมาจากรัฐบาลที่ว่าจะสามารถเปิดธุรกิจได้ก็คือต้องทำตามนโยบายเขาก็คือเว้นระยะห่าง1
เออ อืม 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 อืม
เมตรแยกโต๊ะกันทานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่คือถ้ามันติดถ้ามันโรคมันกลับมาแพร่ระบาดอีกรอบสองอะเรามีบทเรียนที่สิงคโปร์แล้วนะ
อ่า
ที่เริ่มผ่อนคลายมาตรการพอเริ่มผ่อนคลายปุ๊บยอดพุ่งเลยพอพุ่งปุ๊บปิดใหม่
อืม อ
เออืเขาก็ไม่อยากที่จะมาปิดรอบสองไงอ่ะ
ม เนี่ยฮะเขาบอกเฮ้ยพิธีกรเปลี่ยนไปพิธีกรเป็นผู้ชายขึ้นแล้วก็ผอมลงฮะ
จ้ะ พ่อ เป็นผู้ชายขึ้น
เป็นผู้ชายขึ้นเข้าใจความหมายเป็นผู้ชายขึ้นไหม
เออเป็นผู้ชายขึ้น
อยากให้ส่องไอจีจังเลยค่ะ
อ่ะ ส่วนเรื่องผลงานเพลงนะฮะซึ่งพี่บอยก็เจ้าตัวก็พูดขำๆนะบอกว่า
จ้า
เพลงคืออะไรเหรอตอนนี้ไม่รู้จักแล้วนะครับเพราะไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมาครบ 60 วันนะฮะไม่เคยหยุดร้องเพลงนานขนาดนี้นะฮะตอนนี้ก็ได้คุยกับคนอื่นๆนะฮะว่าช่วงลอยกระทงอ่ะจะยังได้ร้องเพลงกันหรือยัง
อืม จ้า อืม อืมพี่บอยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังเริ่มคิดในเรื่องของการเล่นคอนเสิร์ตออนไลน์นะยอมรับว่าเริ่มมีคนติดต่อมาบ้างแล้วก็กำลังคุยกันอยู่ว่าจะทำยังไงดี อืมส่วน
เห็นไหมเกาหลีเขามีแล้วนะที่แสดงคอนเสิร์ตออนไลน์แล้วให้เราจ่ายเงินแล้วเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่บอยอย่างงี้ก็ทำได้ไม่แต่เธอมันถ้าสมมติเขาดูครั้งเดียวเขาก็ไม่ดูครั้งที่สองไหมถ้าสมมติทางออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ออนไลน์อืม
มันไม่เหมือนเราไป entertain ในแต่ละจุดแต่ละจุดใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
feel บรรยากาศมันก็จะต่างกันไปนะฮะ
ส่วนเรื่องงานละครของพี่เจี๊ยบ หลังจากที่พักมายาวๆเนี่ย แต่ พักมายาวๆเหมือนกัน
หลังจากงานละครของพี่เจี๊ยบเนี่ยก็พักยาวเหมือนกันนะฮะและหลังจากเนี้ยก็เริ่มมีนโยบายผ่อนปลนแล้วใช่ไหมฮะทางทีมงานละครก็บอกว่าเตรียมจะกลับมาถ่ายทำกันแล้วในกลางเดือนนี้นะฮะ
เออ จ้า จะเริ่ม
แต่จะรัดกุมมากขึ้นนักแสดงทุกคนต้องไปตรวจร่างกายก่อนที่จะมากองถ่ายละครเพื่อยืนยันว่าปลอดภัยจริงๆนะฮะเพื่อความสบายใจของนักแสดงคนอื่นที่เข้าฉากร่วมกันด้วย
อืม จ้า เธอเห็นกฎที่เขาออกมาไหมที่ละครกองละครที่สามารถถ่ายเนี่ยกองละครเนี่ยสามารถถ่ายได้แต่ฉาก
ว่า ห้ามกอดห้ามจูบห้ามบูกันใช่ไหมกองละครมีทีมงานได้ทั้งหมดไม่เกิน50คน
นัวเนียกันเออ น้องนึกภาพไม่ออกอะจะถ่ายกันยังไงเธอ
นั่นสิละครทั้งเรื่องคือช่วงนั้นก็อืดเลยนะนั่งสนทนากันอย่างเดียวเลยห่างกัน2
เออ เนี่ย
เมตรเวลา
โอ้แปะโอ้น้องแปะอย่างเงี้ยเหรอ
พูดคุยกัน ใช่ รักเขามากเลยอะไรอย่างงี้ไงก็
อาจจะใช้เทคนิค
เล่นใหญ่เป็นละครเวทีไปก่อน
อ๋อ เฮ้ยเห็นชัดๆใช่ไหม
ไม่แต่ <laughs> คือเหนื่อยมากคือตอนนี้คือการปรับใช้ชีวิตของแต่ละฝ่ายแต่ละคนคือได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดอยู่ที่ว่าเราจะปรับใช้ชีวิตกันยังไงให้ไปต่อได้นะฮะ
อืม อืม จ้า
นอกจากนี้นักข่าวก็ถามนะฮะเรื่องการมีน้องว่าได้หยุดยาวแบบนี้มีโอกาสจะมีน้องไหม
ทั้งคู่ยอมรับ
น่าจะเป็นช่วงที่ดีเนาะในเมื่อไม่มีละครไม่มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยจะมีข่าวดีไหมได้หยุดยาวแบบนี้นะฮะ
อืมอืมอืม ทั้งคู่ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยมีคนถามเรื่องนี้เยอะมาก ตอนนี้ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ถ้ามาก็คงมาเลย แต่ก็ยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยก็แอบเครียดด้วยก็เลยคงคิดว่าน่าจะยังไม่มา
อ๋อช่วงนี้เครียดก็อาจจะไม่มีน้องหลายคนจะคิดว่าเอาว่างเขาน่าจะแบบมีเวลาแบบ
อืม โควิดไง อืมอืมอืม
สวีทหวานสามารถมีน้องได้ใช่ไหม
ใช่ อืมอ่ะ
แต่ก็เครียดน้องงานก็ไม่มีแล้วก็ร้านก็ปิดคือรายได้ไม่มีเข้ามาหลายคนก็เครียดกับการใช้ชีวิตนะฮะ
แต่ ช่วงนี้ก็น่าจะเพลาๆลงหน่อยเรื่องความเครียดเพราะว่าอย่างน้อยก็มีรายได้เข้ามาหน่อย
ฮะคุณสิงโตแนะนำนะฮะบอกว่าละครก็ให้ใช้
เออ
CG อย่างเดียวเลยโอ้โห
แล้วมันก็จะกลายเป็นการ์ตูนไหม
ผู้จัดละครนี้เจ๊งเลยนะ <laughs> คือจะหอมจูบกันกอดกันนี่คือต้องใช้ CG เลยเหรอกอดลมไปก่อนแล้วค่อยมาตัดต่อเข้าหากันเหรอ
เออ ตัดต่อ ตัดต่อนี่ตาเหลือกนะ
โอ้โหตายอ่ะตายจริงๆนะฮะ
<laughs> เออ
อ่ะ เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเราไม่ร่วมใจกันโรคก็มาระบาดอีกทุกคนต้องทำตามกฎจ้าจะได้ปลอดภัยมากๆค่ะ
ใช่ อื ม
อันนี้ก็เป็นความคิดความเห็นของแต่ละคนนะฮะ
จ้ะ